จ้าสวัสดีค่ะแม่
จ้าบายโชคดี
จ้า มื้อนี้อยากจะมาถามแม่ ว่าป่วยเป็นโรคอีหยังก่อนที่จะได้มาทาน Paulena ที่ถืออยู่เนี่ยค่ะแม่
เออพ่อใหญ่คอยกับเกี่ยวกับหัวใจพ่อใหญ่
แม่แนะนำซื้อก่อนแม่ซื้อหยังอุ้ยเบิ่งกล่องนำเนี่ย
หนูแดง
นั่งทองแดง
แม่
หนูท้อง แม่
ทองแดงสี
อ่าแม่
ทองแดง
เขียว
ทองแดง อันนี้แม่
อืม
แม่สง่า
แม่สง่าประทับใจ
ปากแก้ว
Paulena น้ำกัน
จ้า
อ่ะแม่แม่ทองแดงก่อนแม่ทองแดงเป็นอีหยังมาก่อน
เขาแต่มันก็ป่วยซากโตมาหูเนาะมันบ่หูที่ไปหาหมอเขาเป็นโรคหัวใจ
เป็นโรคหัวใจ
หัวใจโตจ้ะ
หัวใจโตเป็นเป็นหนักขนาดใดแม่
เออ ว่าเป็นนักจะไปบ่ได้แล้วนอนอยู่ปี ไปใจบ่ได้เลย
ไปลุกไปใส่บ่ได้เลย
เออลูกสาวคนนั้นเอาไปโรงพยาบาลนัตหีบ
จ้ะ
เขาบอกว่าเป็นโรคหัวใจโตแม่นี่อ่ะเข้าโศกเลย
เขาเขาเขาซองเบิงอ่ะนะ
เออเขาเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องเขาอันนั้นนำไฟฟ้าเถอะ
ค่ะ หัวใจโต
ที่เออ เขาก็เลยถามมา ถามหมอว่าหมอมียารักษาไหมไม่มีหรอก
อ่า อ๋อไม่
ต้องให้บำรุงหัวใจอะจ้ะบอกว่าให้กำลังใจ
อ่าฮะ
ตายแท้กูแบบที่นี้ว่า
บ่มียารักษาแล้ววะติเออ
ตายแท้ว่ามียากินเหรอ สิ่งกันไปกินยาอยู่
แล้วผู้ใดมาแนะนำให้แม่รู้จัก Paulena
แต่ตะกี้สมัยเก่าเนาะ
ถ้าทำไมอาจารย์
ที่แรกเขาก็ยศใส่หนังอุ่น
อยากกินโดนบันไดจักมือรู้ว่าไข้ขึ้น
นอน สองอาทิตย์ได้ไปประชุมได้ยังวะ
สองอาทิตย์ลุกได้ไปได้
เออเออเขาให้ไปประชุมโอ๊ะไปหลอดปะเนาะ ประชุมมา
ได้
โรงแรมมันตะวัน
ไปได้เบิ่มือ
โรงแรมตะวัน
เนาะ
อยู่
เออประชุมโรงแรม
เออ
อ๋อ
ไปประชุมว่าพี่ไหวบ่เนาะไปบ่
ตะวันเลย
อืม
เป็นอย่างไร
แล้วแล้วจากนั้นมาคู่มือเนี่ย
กินต่อเลย
อ๋อแข็งแรง
อืม
บ่เป็นหยังแล้วบอกหัวใจเป็นยังไงบ้าง
มันตะกี้มันเมื่อ
ต้องพาบ่หัวใจโต
ยเมื่อย
เพิ่นบ่ได้พา
อืม
บ่ได้พา
บ่ได้พาเลย
เออเขาให้สิว่าให้พาแต่บ่พา
จ้ะ
กลัว
แล้วกูมันนี่เมื่อยบ่
บ่เมื่อยแล้วค่ะ
บ่เมื่อยบ่หยังเฮ็ดงานได้ปกติ
เฮ็ดได้อยู่
อืม
ดี
ถ้าแม่ถ้าแม่จะบอกกับผู้ที่เป็นโรคหัวใจเนาะที่เบิ่งคลิปวิดีโอเนี่ยที่เบิ่ง
เออ
แม่จะบอกเพิ่นว่าจังไหนให้เพิ่นมากิน Paulena นำเฮา
เขาบอกว่าโอ้ยเคยเป็นอันนั้นเป็นอันนี้แม่กินกับข้าวเรียกจังสันจังสีแล้วเนาะเอามาสู่ฟังตัว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าของมันดีบ่
เออของมันดี
ที่หน้าดี
ที่บ่ตายกันอย่างอันนี้เด้อว่า
อ่า
ลองเบิ่งก็สิบอกก่อนตัวเนาะ
อ่าอ่ากินมาจักปีแล้วเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
ห่างก้อนสองปีนี่มาต่อมาปีที่สาม
เออ
สามปีเนาะโอเค
จ้า
มันมามาหาอยู่ระยะหนึ่งเพราะว่าหัวหน้าเขา
อืม
งานอยู่นี่
ทางกันเนี่ย
บ่แม่นซื้อบ้านบ้านหยัง
บ้านทองอันนี้บ้านทองน้ำเขียวบ้านข่อยอยู่บ้านปางสีดา
ไป
อ๋อวัดปางสีดา
มันเกี่ยวคือกันนะแยกหมู่บ้าน
การน้ำเขียวคือกันแยกซื่อๆจ้า
อ่ะ เนาะใครมีปัญหากะคอยโทรมาติดต่อถามแม่ได้เด้อเพื่อความมั่นใจ
จ้า เออแต่เศร้าแท้
นะคะ เศร้าแท้
ลืมเศร้าแท้
เศร้าแท้
แต่
เข้าแต่ก็ยังอยู่ปานนี่เนาะ
นอกจากสันเฮ็ดเวียกบ่ได้ดอกเด้
จ้ะ โอเคแล้วหลานจะแม่ขอบคุณจ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะเนาะ